ทำไม
ทำไมวะ ไม่อยากขี่ไม่ได้ เสียงรถพันนะจ้าพี่หนูขี่ไม่ได้ หนูยิ่งล้มอยู่นะ
กาทุบ กาทุบ
พี่จอยเกิดพศอะไรอ่ะ
2549 กาทุบ กาทุบ เออ เออ พอ พอ
กลับไปอะไร
<laughs>
แต่ยังไม่สำนึกใช่ไหม
สำนึกแล้ว อย่าไม่เล่น
เล่นดิ
แล้วมึงจะเอากันกูเหรอเอากูเหรอ
โอ๊ย
พอ พอลูก ยอม
แม่มึงอ่ะ
อย่าให้ผมได้กัดมือกูนะ รู้ไหมฟันผมแข็งแรงขนาดไหนรู้ไหม กัดแรง อย่าไม่เล่น
ไอ้ธันวาชั่ว
ไอ้น้ำเร็ว
มาเร็ว
ไอ้น้ำเร็วชั่วชั่วตรงนรกถึงที่
เอ็งอะไร
105
เอาไปจากบ้าน
9 ล้าน
อย่าดู
มาดิมาดิ
คิมเกิดพศอะไรนะพศ
ไป เอามาแกซ้อนหลังค่ะ
ไม่
ไม่
เฮ้ยเอาไม้กระบองเงินอยู่
นายอะดึงออกดิ ดึงเนี่ยออก
นี่เหรอเออเอาไม้กระบองอยู่ไหน จะมาไล่ที่วัด ไปแล้ว
นายใช้เท้า
ไปเล่นเท้า
เชฟ ทำอะไรหน้าบ้านนั่นน่ะ เชฟ ไปยั่วหมาอยู่ เดี๋ยวมันหลุดมากัดคอให้ เดี๋ยวเหอะนิสัย ยิ่งไปล่อมันนะวันหลังมันหลุดออกมามันงับคอเธอนะ
เฮ้ยนี่เราไปไหน
ไปหนวกหูบ้านหน้าบ้านเขาเดี๋ยวเขาไล่เราเดี๋ยว
เด้อ
เอาไว้
ไอ้พวกนั้นอยู่ไหนอะ ไปไหน